คุณมื้ออาหารนี้ที่คุณพ่อของเพื่อน เป็นอดีตนายทหาร ทำงานตลอดชีวิตจนปลดเกษียณ รายได้ก็ไม่เยอะ เป็นทหารยุคที่สู้กัน อันนี้ทำทั้งซาลาเปาทั้งข้าวต้ม ทั้งทอดไข่ ผัดผัก เต้าหู้ ถั่วลิสง แถมยังมีอิวจากล้วยปลาท่องโกให้อีก ขอบพระคุณอย่างสูง บุญคุณนี้ซาบซึ้ง ศรัทธา นี่ทำให้ตั้งแต่เช้าแปดโมงครึ่ง ในวัยหกสิบแปดมากินอยู่ฟรีอยู่ที่บ้านของเพื่อนเจ้าเว่ยเฉิน อยู่ที่นอกเมืองซีอัน ได้คุยสนทนาการบ้านการเมืองมากมาย ทำให้รู้ว่าประเทศจีนคนมีคุณภาพสูงมาก เมื่อกี้ เมื่อกี้เราบอกว่าเราหนาว เขาบอกโอ้ยไม่หนาวหรอก <laughs> ถ้าไปทางปักกิ่งจะหนาวกว่านี้ พายุ พายุเอ่ย แผ่นดินไหวเอ่ย แล้วก็หิมะตก ตลอดปีมีโจทย์ตลอด คนไทยต้องรู้แล้วว่าเกิดในชมพูทวีปเนี่ย เราไม่ขยันเท่าเขา เราก็ต้องฝึกไปอีกแบบหนึ่ง